สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะครับเรียกว่าเดือดๆเลยทีเดียวของแฟนฟุตบอลชาวเหงียนที่มีต่อเกมเกมนี้นะครับส่วนแฟนฟุตบอลเรานั้นส่วนใหญ่หนึ่งครับคือด่ากวงไฮฮะและพ้องเพื่อนของเขา2คือสัสลักไหประโคนฮะจริงๆไม่อยากให้ทัวร์ลงสัสลักหรอกนะฮะแต่คอมเมนต์ 90% ในช่องนี้ไปที่สัสลักไหประโคนจริงๆทุกคนก็คงจะเห็นถึงฟอร์มนะฮะว่าเป็นเกมที่ย่ำแย่ขนาดไหนเกือบทำเสีย3ประตูนะเสีย2ก็พอว่าแล้ว1หลุดตำแหน่งนะฮะ2ดักบอลผิดพลาด3เกือบส่งให้เขานะส่งเบาแล้วเขาแบบหลุดไปยิงนะดีที่ยิงไม่เข้าไม่งั้นบุรีรัมย์จบไปละก็ต้องเข้าใจนะฮะวิจารณ์ตามความเป็นจริงไม่ดีก็บอกไม่ดีนะฮะแล้วก็ชี้จุดอ่อนของบุรีรัมย์ให้เห็นด้วยว่าปัญหาคืออะไรจะได้รับมือไหวเพราะอย่าลืมว่านี่คือหน้าตาของไทยทั้งประเทศนะฮะกับการเป็นราชาอาเซียนที่ใฝ่ฝันกันว่าเราจะเป็นให้ได้ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ของ AFF ซ้ำรอยฮะเก็บเหงียนไม่ได้นัดแรกนัด2มาเสียใจในบ้านแต่ผมบอกไปแล้วว่าบุรีรัมย์น่าจะมีวิธีการแก้ไขสถานการณ์จนเป็นแชมป์จนได้แหละนะฮะอย่าลืมว่าเกมมัน 2-2 แล้วเล่นในบ้านกลุ่มความได้เปรียบฮะแฟนบอลบุรีรัมย์มาเต็มสนามซึ่งลุงเนเนี่ยเขาเป็นคนเอาจริงเอาจังอยู่แล้วเขาไม่ปล่อยให้แชมป์นี้หลุดมือแน่บุรีรัมย์ไม่ยอมเสียหน้าในบ้านผมเชื่ออย่างนั้นฉะนั้นนัดหน้าก็คงต้องเลือกสักทางนะฮะลีกคัพในประเทศต้องเจอกับหนองบัวที่ตัวเองก็เคยถล่มมาแหลกลานก็น่าจะ rotation พอสมควรนะฮะคือถ้าไปเน้นหนักกับลีกคัพอีกคือจะเอาทุกถ้วยอย่างเงี้ยนะอาจจะน้ำตาตกกองฮานอยได้เพราะว่ามาโน่เนี่ยอย่างที่บอกรู้วิธีการจัดการแล้วก็แสบพอสมควรนะฮะในอาเซียนต้องฟิตพร้อมสำหรับเกมที่2ลีกคัพตัวผู้เล่นที่มีอยู่พวกอาทิตย์เบิร์กอะไรก็น่าจะสู้สนุกนะค่อยแบบเปลี่ยนตัวหลักเข้าไปเล่นหนองบัวแต่ผมว่าหนองบัวคงอยากมีถ้วยติดไม้ติดมือแต่นักเตะไม่รู้จะพร้อมกันแค่ไหนเพราะว่าก่อนเจอบุรีรัมย์ก่อนหน้านี้เนี่ยก็หมดสัญญาไปตัวต่างชาตินะคิดว่าน่าจะไม่เป็นปัญหาสำหรับหนองบัวเก็บผู้เล่นเถอะแล้วมาเน้นกับแชมป์อาเซียนนะแต่ไปบอกเขาก็ไม่ได้ฮะเพราะว่าเป้าหมายเขาชัดเจนอยู่แล้วคือเอาทุกแชมป์ฉะนั้นตอนนี้เป็นกำลังใจให้บุรีรัมย์ก่อนจะแฟนบอลทีมไหนก็ตามนะฮะเพื่อหน้าตาของประเทศซึ่งลุงเนนะฮะรู้สึกว่ามั่นอกมั่นใจนะหลังจากที่ทำผลงานเสมอกับกองฮานอยได้ลุงเนก็บอกเลยฮะว่าทำได้ตามแผนครับกลับมาเอาแชมป์ที่บ้านเรา21 พฤษภามากันให้เต็มสนามเราจะรวมหัวใจสู้ด้วยกันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะถ้าชนะถ้าได้แชมป์ก็ฉลองกันเฮลเฮลเฮลบุรีรัมย์มีความสุขอยู่แล้ว <laughs> ผมบอกแล้วว่าผมอิจฉาบุรีรัมย์มันเป็นดินแดนที่แบบว่าครื้นเครงกันทั้งปีอ่ะจัดการจัดงานนะไม่เหงาแต่ต้องเป็นไปตามแผนนะไม่งั้นเก็บโต๊ะจีนกันไม่ทันอีกแต่สำหรับตอนนี้นะทัวร์ลง2บุคคลที่ทัวร์ลงเยอะที่สุดในหน้าสื่อของเหงียนและก็ไทยนะฮะนอกจากไหประโคนนะอันนี้แยกประเด็นก่อนนอกจากไหประโคนนะฮะธีราทรถูกทัวร์เหงียนลงกวงไฮถูกทัวร์ไทยลงมันมี2ประเด็นคือทั้งคู่เนี่ยเจอกันในสนามใส่กันไปคนละดอกนะธีราทรวิ่งเข้าไปนะจัดการกวงไฮตามเกมเตะ1ทีดิ้น20ตลบต้องเรียกว่าเรียน acting มาจากไหนซึ่งก็ไม่มีปัญหานะธีราทรก็เข้าไปขอโทษกวงไฮนะผมโอ้เล่นหนักไปหน่อยแต่มันก็ตามเกมมานะพี่ไฮไม่ใช่พี่ไฮน้องไฮ แต่น้องไฮนี่สิน้องไฮนี่เกเรนะดูดิธีราทรเนี่ยเข้าไปกวงไฮพี่ขอโทษนะแต่ก่อนพี่ก็เห็นเองนิสัยดีอยู่คราวนี้กวงไฮแบบเหมือนเก็บอารมณ์อ่ะเหมือนว่าถูกใส่ memory ถูกฝังชิปอะไรไปสักอย่างในหัวว่าธีราทรเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะนายเห็นหน้าในหวดเลยนะอะไรเงี้ยนะคือเหงียนอ่ะฝังความรู้สึกกันแบบนี้อยู่แล้วก่อนหน้านี้บิวธีราทรหนักมากคำว่าราชาศอกราชาศอกเนี่ยจอมเกเรยิ่งเขาเอาประเด็นธีราทรไปขยี้กล่องดวงใจของอาลิฟไอมานอ่ะอันนั้นยิ่งแบบว่ากระตุ้นเขาได้คืออย่างที่เห็นบอกทำเป็นขบวนการเพราะว่าธีราทรโดนใบเหลืองนะมันประกาศชื่อธีราทรไม่รู้ว่าพูดอะไรอ่ะแต่ว่ามีคำว่าธีราทรโดนใบเหลืองประกาศให้ทราบกันทั่วหน้าต่อหน้าสาธารณชนนะโดนเหลืองนะไม่ใช่โดนแดงนะมีบรรยายด้วยในสนามแฟนๆก็เฮโลกันใหญ่นั่นแหละเมื่อกวงไฮถูกฝังชิปเกมนี้แบบกวนมากไล่เตะธีราทรแล้วเจ้าตัวก็รับใบเหลืองไปไอเราก็นึกว่า เตะแล้วอย่างน้อยมันระงับอารมณ์ไม่ได้ว่ะแทนที่จะเข้าไปขอโทษขอโพยนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่บักกวงไฮไปด่าซ้ำธีราทร กัปตันตรงไหนฮะแล้วมันมีคอมเมนต์เหยียนนะแบบไปโต้แย้งพวกเหยียนไปโต้แย้งแบบฉันนี่เป็นคนดีมากเลยนะก็ไปพูดว่านั่นมันคือการโต้แย้งปกติธีราทรล้มลงแสดงท่าทีเหมือนเจ็บปวดเพื่อให้กวงไฮได้รับใบเหลืองนะฮะมันบ่เจ็บจังได ไปเตะขาเขาโบลุกขึ้นมาเต้าหนามันก็บุญแล้วอย่าพูดเหมือนตัวเองเป็นคนดีให้ได้เลยนะพ่อเพเพ พ่อแฟร์เพย์ทั้งหลายมันเหลืออดจริงๆนะฮะกับพวกนี้นี่คือการปะทะกันในเกมนะทีนี้นอกเกมความสุดยอดก็คือเพจของอาเซียนยูไนเต็ด FC ซึ่งเป็นเพจของฟุตบอลอาเซียนอยู่แล้วนะครับแล้วก็รายงานเรื่องของ Shopee Cup เป็นประจำให้รางวัล Man of the Match ครับซึ่งเหลือเชื่อมากให้รางวัลนี้แก่เหงียนกวงไฮฮะ MVP Shopee Star of the Match มันกับโหต้องใช้คำว่าเล่นดีครึ่งเดียวนะครึ่งหลังอย่างเงียบอย่างกริบทำให้ทัวร์สองฝั่งใส่กันฉ่ำเลยฝั่งไทยก็บอก MVP ดินอนดีเด่นนะไม่น่าจะใช่นะครึ่งหลังหายไปเกือบทั้งเกมเดี๋ยวมาบุรีรัมย์มึงโดนตบยับคือถ้าจะเอากวงไฮอ่ะคนอื่นก็เล่นดีนะครับอย่างคนทำประตูอลันหรือว่าเลโออาตูพวกนี้เก็บบอลได้ดีแบบนี้เอาใจชัดๆแล้วทีนี้เดือดไปกว่านั้นฮะสื่อเหงียนก็ได้ใจอ่ะก็ไปถามธีราทรนะฮะไปถามฮะสื่อเหงียนไปถามธีราทรว่าธีราทรคิดยังไงเพราะวันนี้ธีราทรกับเหงียนกวงไฮก็ตามติดกันทั้งเกมเดี๋ยววันนี้กับกวงไฮนะเดียวๆนี่เป็นยังไงธีราทรก็งงสงสัยในคำถามฮะถามเพื่ออะไรเห็นอยู่ว่าใส่กันเน้นๆธีราทรตอบเลยแถมขิงฮะเจอกันธรรมดาไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเท่าไหร่คือแกสัมภาษณ์นะแกไม่ได้แบบว่าพูดธรรมดานะแกมีแบบยิ้มมุมปากว่าเฮ้ยอะไรอะแถมยังพูดว่าอยากจะได้อะไรจากผมอะเฮ้ยคืออยากให้ธีราทรพูดออกในเชิงให้มันเดือดๆหน่อยเกี่ยวกับการปะทะกันหรือพูดเยินยอกวงไฮว่าโอ้โหเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับอะไรเงี้ยเขาก็เอาไปทำข่าวต่อได้ ก็จะพูดเยินยอกันไปของเขาแล้วก็จะเอาไปปั่นธีราทรไงธีราทรบอกไปเล่นที่บ้านคนเดียวเหอะอยากจะได้อะไรจากฉันน่ะแน่นอนครับคอมเมนต์ในโซเชียลก็ใส่กันยับเลยทีนี้อย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าผู้ชายคนนี้เวลาเจอเวียดนามไม่ค่อยสนใจเล่นฟุตบอลตั้งใจเตะคนเท่านั้นความคิดเห็นต่อมาบอกว่าคนนี้เล่นบอลไม่เป็นเหรอชอบตีคนเล่นไม่ดีเลยความคิดเห็นต่อมาครับเทพเจ้าแห่งการชักศอกเทพเจ้าแห่งการต่อสู้ความคิดเห็นต่อมาครับตอนนี้มี VAR แล้วคุณจะทำอะไรแบบที่เคยทำไม่ได้แล้วคิดว่าตัวเองเตะเก่งเตะตรงไหนคนก็สรรเสริญรอก่อนนะพี่ชายเราก็จะได้รับมันแล้วแชมป์ครั้งนี้นี่ฮะฮานอยน่าจะชนะได้และได้ดีกว่าน่าจะเป็นแชมป์ในเลกที่2ความคิดเห็นต่อมาครับการมาของเวียดนามและคว้าชัยชนะถือเป็นวิธีที่ดีสุดสำหรับบุรีรัมย์และไทยลีกพวกเขาต้องการโปรโมทลีกของพวกเขาแต่พวกเขาทำไม่ได้ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเวียดนามถึงไม่สนใจไทยลีกกองอันฮานอยอยู่อันดับ5ในวีลีกเท่านั้นแต่ดีพอที่จะเสมอกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศไทยได้ความคิดเห็นต่อมาก็เลยมาตอบว่ากองอันฮานอยพักผ่อนตั้ง10วันบุรีรัมย์พักผ่อน3วันแถมเล่นในบ้านยังไม่ชนะเลยโคตรอ่อนแอนี่ฮะคำถามต่อมาครับและผลงานของคุณในระดับเอเชียเป็นยังไงบ้างนี่ฮะแล้วที่ทีมไทยลีกชนะเกาหลีหรือเสมอกับเกาหลีล่ะไทยลีกจำเป็นต้องดีกว่าลีกเกาหลีอย่างนั้นเหรอมันก็จริงความเห็นต่อมาบอกว่าสโมสรแชมป์ของไทยเสมอกับท็อป5เวียดนามไทยลีกห่วยแตกเมนต่อมาก็เลยตอบว่าเช่นเดียวกับคุณหยุดลีก10วันเพื่อจัดเต็มกับนัดนี้ <laughs> ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าโชคดีมากสำหรับประเทศไทยเวียดนามจะเป็นแชมป์เหนือประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาครับจู่ๆก็ดึงชาวตะวันตกออก2คนขณะที่พวกเขากำลังแบกทีมฉันมั่นใจว่าพวกเขากดดันด้านบนได้เยอะมาโน่คิดอะไรอยู่ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าแทนที่ที่จะเปลี่ยนจากการวิจารณ์เป็นการกระตุ้นบุรีรัมย์คือพลังของอาเซียนที่ชนะทุกสตาร์ของ JDT นะมูลค่ามากกว่าเราอีกนี่ฮะบางส่วนก็โกรธาเหมือนกันที่กองอันไม่สามารถเก็บผลได้เพราะว่าไปบ้านบุรีรัมย์มันจะต้องเป็นเกมที่ยากมากขึ้นไป2เท่าแต่ไม่พูดอะไรเยอะนะตอนนี้นะผมยังไม่แสดงความมั่นอกมั่นใจอะไรทั้งนั้นเพราะเจ็บมาเยอะในบ้านนะแต่หวังว่าบุรีรัมย์จะไม่ซ้ำรอยเหมือนกับทีมชาติไทยแค่นั้นเองนะนั่นคือเรื่องราวที่อยากนำเสนอในวันนี้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
ผมสิบ่ลืมบุญคุณนาย